ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี มีหนุ่มคนหนึ่งอายุ 31 ฮะมาร้องบอกว่าถูกกลุ่มชายแต่งกายเป็นตำรวจยศร้อยตำรวจตรีหิ้วตัวขึ้นรถเข้าไปรุมทำร้ายแล้วก็ปล้นเอาเงินเนี่ย 8,000 บาทนะครับ ล่าสุดฮะพวกแก๊งนี้ถูกตำรวจตัวจริงตามรวบตัวได้นะครับมี 3 คนนะ พบว่าเป็นอดีตอาสาตำรวจถูกไล่ออกไปนานแล้ว แล้วก็ก่อเหตุแบบนี้ มากถึง 7 ครั้งบอกว่าได้เงินได้ดีง่ายดีนะฮะ ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพที่หน้าร้านสะดวกซื้อสาขาอ่าวอุดมซอย 5 ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีตอนตี 1กว่าของวันที่ 9 มิถุนายน โดยมี 3 คนร้ายครับสวมรอยฮะแต่งกายเป็นตำรวจยศร้อยตำรวจตรีก่อเหตุปล้นทรัพย์ผู้เสียหาย ผู้เสียหายชื่อนายธนพัฒน์บุตรวานิชอายุ 31 ปีคือขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยมาซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อขณะกำลังเดินออกจากร้าน มีชายแต่งกายในเครื่องแบบตำรวจเดินลงมาจากรถกระบะพาตัวนายธนพัฒน์ขึ้นไปพูดคุยบนรถพอเข้าไปในรถปุ๊บเจออีก2คนฮะ2คนที่อยู่ในรถเนี่ยสวมเสื้อเกราะกันกระสุนทำตัวเหมือนเป็นตำรวจเลยคุณผู้ชมฮะ เนี่ยคนแรกเนี่ยแต่งเต็มยศเลยนะพอเข้าไปในรถเนี่ยเจออีก2คนนะครับ ทุกคนเนี่ยสวมแมสนะและบังคับให้ผู้เสียหายนะครับล่อซื้อยาเสพติดให้หน่อยแต่นายธนพัฒน์ไม่ยอมทำตาม ผู้ชายคนที่คล้ายตำรวจเนี่ยจึงเอากุญแจมือมาใส่แล้วก็มีการลุมทำร้ายครับ นายธนพัฒน์บอกว่าผมเนี่ยถูก ชิงเอากระเป๋าสตางค์นะฮะข้างในมีเงินสดอยู่ประมาณ 8,000 บาท จากนั้นคนร้ายได้ขับรถกลับมาจอดที่บริเวณด้านข้างร้านสะดวกซื้อ อีกครั้งหนึ่งนายธนพัฒน์อาศัยจังหวะที่ผู้ก่อเหตุเผลอวิ่งหลบหนีลงมาจากรถนะครับ ขณะนั้นครับ มีผู้เสียหายอีกรายหนึ่งเป็นชายเสื้อสีแดงที่เดินมาที่ร้านสะดวกซื้อก็ถูกหนึ่งในผู้ก่อเหตุนะฮะ มากระชากนี่คนนี้อีกคนหนึ่งนะฮะเสื้อแดงนี่นะครับ มากระชากพยายามจะเอาเสื้อแดงเนี่ยขึ้นไปในรถ แต่เสื้อแดงคนนี้เขาไม่ยอมฮะ เขาก็มีการเนี่ยยื้อยุดฉุดกระชากจนเสื้อหลุดนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็วิ่งหนีฮะได้แต่เสื้อไปนะครับ หลังจากนั้นนะมีอีกคนหนึ่งครับ ลงมาจากรถแล้วก็มาเข็นเอารถจักรยานยนต์ของนายธนพัฒน์ก็คือคนแรกที่โดนนะนี่เอารถจักรยานยนต์ ใส่ท้ายรถกระบะซะงั้นคุณผู้ชมฮะ นี่มันเอากันแบบนี้แล้วมันปล้นกันแบบนี้นะฮะ อุกอาจมากนะ ทั้งที่หน้าร้านสะดวกซื้อเนี่ย มีกล้องวงจรปิดนะครับทุกร้านทั่วประเทศเขามีกล้องวงจรปิดนะฮะล่าสุดเนี่ยนะตำรวจแหลมฉบัง ได้มีการสืบทราบ รถกระบะคันที่คนร้ายใช้ก่อเหตุและไปควบคุมตัวได้ทั้ง3คน คนที่1ชื่อนายสุภโรจน์เป่าป่าอายุ 25 เป็นหัวหน้าแก๊ง อีกคนชื่อสรวิทย์เพ็งลาภอายุ 25 ปีเท่ากัน และอีกคนหนึ่งชื่อนายธนสิทธิ์รื่นยุทธอายุ 47 ปี นะ3คนนี้เป็นผู้ต้องหานะพร้อมของกลางก็คือชุดตำรวจและอุปกรณ์ที่ใช้ในการเขาเรียกว่าเป็นชุดปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจอีกจำนวนหนึ่ง จากการสอบสวนทั้ง3คนรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง ก่อนหน้านี้เคยทำงานเป็นอาสาตำรวจมาก่อนจึงรู้ช่องทางในการก่อเหตุว่าจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ รวมไปถึงเลือกเหยื่อที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นและได้มีการก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาแล้วประมาณ7ครั้งสาเหตุที่ทำไปเพราะมันได้เงินง่ายได้เงินเร็วได้เงินไวนะครับ ตำรวจนำตัวคนร้ายทั้ง3ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ในคดีร่วมกันปล้นทรัพย์โดยแต่งเครื่องแบบเป็นตำรวจนะฮะ แล้วก็มีเรื่องของการรับของโจรด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะ ขณะที่ผู้สื่อข่าวพูดคุยกับผู้เสียหายนายธนพัฒน์บุตรวานิชได้เล่าให้ฟังบอกว่านะครับคืนเกิดเหตุเนี่ยนะครับผมก็นึกว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจริงฮะผมก็เลยไม่ได้ขัดขืนนะ พอขึ้นไปในรถมีการบังคับให้ผมเนี่ยไปล่อซื้อยาเสพติดแต่ผมไม่ยอมจึงถูกจับใส่กุญแจมือและซ้อมทำร้ายร่างกายแล้วก็ชิงเอาเงิน 8,000 บาทของผมจากกระเป๋าเนี่ยไปด้วยนะครับเดี๋ยวลองฟังฮะ
ด้วยความที่ผมแบบว่า เห็นเป็นเจ้าหน้าที่อะครับผมเลยไม่ได้ ขัดขืนหรือ ต่อสู้ครับก็เลยขึ้นไปแต่โดยดีพอขึ้นรถไปปุ๊บเขาก็ ถามผมว่าผมมียาไหมผมเลยบอกผมไม่มี ถามผมเสพยาไหมผมบอกผมไม่ได้เสพครับผมเลิกเสพมานานแล้วแล้วทีเนี้ย เขาก็เลย ใส่กุญแจมือผม แล้วก็ซ้อมผมแล้วก็ล้วงเอาตังค์ในกระเป๋าผมไป ทีนี้ก็ให้ผมโทรเรียก เพื่อนผมออกมาแล้วก็ มาล็อกเพื่อนผม
มันอุกอาจมากเลยนะคดีนี้นะฮะ
คนที่นั่งประกบผมอะเขา
แล้วเนี่ยโอ้โหกว่าจะโดนจับได้นี่ก่อเหตุมาแล้ว7 ครั้งคุณผู้ชม
เราไม่ได้ประกบ ใช้อาศัยจังหวะ
ล่าสุดพลตำรวจตรีชัยพจน์สุวรรณรักษ์ผู้รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าคดีนี้ผู้ก่อเหตุได้สร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์ของตำรวจเป็นอย่างยิ่ง อาศัยความรู้ความชำนาญจากการที่เคยเป็นอดีตอาสาตำรวจนะฮะแล้วก็ถูกให้ออกไปนานแล้วเนี่ยยังวนเวียนมาก่อเหตุแม่ดูสิฮะ ในร้อย
อืม
แม่
ดูทรงดูทรง
ดูทรงแล้วใกล้เคียงนะไอคนที่แต่งเต็มยศอะนะ
ก็คือคนซ้ายนี่ใช่ไหมคะ
ใช่
ที่เอาแมสไว้ใต้คางเนี่ยนะคนเดียวกับในภาพเมื่อสักครู่นี้ที่ทรงตำรวจอะ
พอดูทรงนี้แล้วดูไม่ใช่เน่
เออ แต่ทรงผมอะ
เขาเรียก ผู้หมวด
ทรงผมใช่ไหม
ทรงผมก็ใกล้เคียงอยู่
อืม
นะครับ ทีนี้ก็อ่ะโดนจับได้นะฮะ อยากจะให้ผู้เสียหายรายอื่นที่เคยถูก อุ้มไปรีดทรัพย์ หรือไปปล้นทรัพย์เนี่ยนะ
อืม
ให้ไปแจ้งความเพิ่ม
ค่ะ
มันจะได้เป็นคดีที่เรียกว่าเนี่ยต่างกรรมต่างวาระ
นี่เสื้อสีน้ำเงินนี่ตำรวจเมื่อกี้นี้ <laughs> ที่ใส่ชุดตำรวจ
ครับ